<coughs> คือหลวงตามหาบัวเพิ่นว่านั่น ไปย่องแต่กล้วยเขา เขาก็เอาแต่กล้วยละมาบัดนี้ หั่น นะ <coughs> เรื่องทั้งหลายมีเข้ามานี่ บ่ว่าจะเฮาไปสมมุติว่าเป็นเรื่องดี เฮาจะสมมุติว่ามันเป็นอิหยังกะอย่า หรือว่าไปให้คุณค่าว่าคุณสมบัติมันจั่งซั้นจั่งซี้ตามความเชื่อเฮาหั่นน่ะ นั่นคือกิเลสที่อยากได้ ความอยากตั้งต้นขึ้นมานี่มันจะอ้างเอาทุกอย่าง แม้แต่ความจริงตำหน้าตำตาอยู่นี่ มันก็สิสมมุติว่าเป็นอย่างอื่น ที่ได้คุณสมบัติตามที่เจ้าของอยากได้ พอเข้าใจบ่ คำว่ากิเลสนี่ คือความอยาก บ่อยากเมื่อยจั่งซี้ นี่คืออยากคือกัน คำว่าบ่อยากก็อยากนั่นล่ะ แต่อยากอีกฝั่งหนึ่ง บัดนี้กิเลสถ้ามองเข้าไปลึกๆ คือความอยาก อยากนั่นคือการที่เจ้าของรับบ่ได้ รับบ่ได้กับความจริงที่อยู่ตรงหน้า ก็เลยสมมุติว่ามันเป็นแนวอื่นไปซะ แต่ความจริงนั้นสมมุติ ไผที่สมมุติว่าอิหยังก็อย่า มันจะเป็นความจริงที่เป็นอันเดียวเลย บ่เป็นไปตามไผคิด ไผแต่ง ไผตก ไม่ และบ่เป็นคุณสมบัติใดที่ตามใจบุคคลนั้นที่อยากได้เป็นจั่งซั้น อยากได้อันนี้ อยากให้มันเป็นจั่งซั้น อยากให้มันเป็น ไม่เป็น บ่เป็นเด็ดขาด บุคคลใดที่บ่ยอมรับความจริง บุคคลนั้นทุกข์จนวันตาย ทุกข์จนตาย ตายย้อนว่าบ่รู้ หลงว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะอยากให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ถูกใจเจ้าของ ก็เลยไปสมมุติว่าสมมุตินั่น สมมุตินี่ สมมุติอันนั้น ได้น้ำมาก็บ่พอใจว่ามันน้อย ก็สมมุติว่ามันน้อยบัดนี้ สมมุติว่ามันบ่พอ สมมุติแบบนี้เขาก็บ่อันนั้นก็ เอ้า ได้อีกแก้วหนึ่งคือสิดี เอ้า ไปจั่งซั้นล่ะ นั่นคือไหลไปเรื่อยๆ คือไฟไหม้ทุ่ง บัดนี้สิ่งพวกนี้ เฮาเป็นคนสอนเฮาเด้อ อย่าไปโทษไผ เฮามันก็เป็นปกติของเฮา แต่เฮาดันมันหลง เฮาก็เลยสอนเฮา จิตทางในหั่นน่ะ สอนให้ร่างกายนี่เฮ็ด เว้า กระทำต่างๆ ออกไป เพื่อสิได้สิ่งนั้น สมบูรณ์ไปด้วยกิเลส นั่นเฮาสอนเฮาเห็นบ่ เพราะเฮาอยากได้ เฮาเลยเอากายนี่ บังคับกายนี่เฮ็ดทุกอย่างให้มันได้ดังใจที่คิดออกมา บัดนี้กายนี่เฮ็ดออกมา บ่พอใจนั่นเฮาก็ไปสอนว่า โอ้ย ได้อีกแน่ กายเป็นเฮาสอนเฮา กายนั่นก็เป็นเฮา ผู้ที่บังคับกายคือความรู้สึกข้างในก็เฮาอีก เห็นบ่ว่าเขาจะบ่แยกกัน ทั้งที่เขาเป็นคนละอัน มาอยู่นำกันซื่อๆ เป็นหยังเวลาต้องจำเป็นเฮ็ด บ่อยากเฮ็ด แต่ต้องไปเฮ็ดนั่นน่ะ มันคือขัดกันบัดนี้ เอามาเบิ่งดู มันคือบ่ไปนำกัน คันว่ามันเป็นอันเดียวกัน ถ้าเป็นความหลง จะเป็นการตามใจ เห็นบ่ ใจจั่งใด กายเฮ็ดจั่งซั้น กายเฮ็ดจั่งใดก็ว่าจั่งซั้น บ่ขัดกันเลย ทีนี้ถ้าเฮามารู้ในธรรมแน่ เฮาสิเห็นเลยว่า โอ้ อันนี้ต่างหาก อันนี้ต่างหาก ถ้ากายเฮ็ดแล้วบ่ดี ใจต้องยอมรับว่ามันบ่ถูก สัมมาทิฏฐิ ที่พระพุทธเจ้าให้นามว่า คนแท้ๆ ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ฟังนะ คนแท้ๆ นี่ มนุษย์แท้ๆ นี่ ทุกอย่างใจนั่นต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน คือเห็นถูกต้องตามที่ตาเห็น หูได้ยิน กายสัมผัส ลิ้นลิ้มรส จมูกได้กลิ่น ใจต้องเห็นจริงๆ ก่อน ใจอย่างเดียวนะ เฮ็ดผิด เฮ็ดบ่แล้วจั่งซี้ โอ้ย เอาไว้มื้อหน้า เดี๋ยวมื้อนี้มันค่ำแล้ว จั่งซี้มันผิดนี่ เห็นบ่ ใจที่เห็นผิด กายหยุดอยู่นี่ มันสิแล้วแล้วนี่ <coughs> ก็อ้างอันนั้นอ้างอันนี้ นี่ก็บ่ได้เกี่ยวกับกาย บ่ได้เกี่ยวกับมืดกับแจ้ง บ่ได้เกี่ยวกับร้อนกับหนาว บ่ได้เกี่ยวอิหยังกับแดดกับฮ่ม บ่ได้เกี่ยวหยังกันเลย แต่เป็นใจที่มันบ่เป็นสัมมาทิฏฐิ ใจไม่เห็นเป็นความถูก เป็นความจริง ใจบ่เห็นจริง ยังไปติดสมมุติ ติดสมมุตินั่นสมมุตินี่ขึ้นมาเพื่อให้เจ้าของหยุด หรือได้ หรือผลักออกไป คือเฮารับบ่ได้ล่ะ เว้าง่ายๆ เลย เฮารับบ่ได้ ทนบ่ได้ อดบ่ได้ ใจก็เลยบ่เห็นจริง ใจเป็นของจริง แต่ถูกสอนมาด้วยความหลง ผู้สอนนั่นก็เฮา จำได้ซุมื้อนี้ก็เฮาสอนเฮานั่นล่ะ บางเทื่อเห็นเขานี่บ่เว้าบ่ใส่กิริยาแต่ใส่ความคิดทางในจังซี่ เห็นบ่ขนาดบ่เว้าเป็นหยังมันคือสั่งเขาได้คืออันนั้นอันนี้เขาได้ เห็นบ่ว่าเฮาต่างหากที่อยู่ทางในน่ะ เฮาที่ทางในน่ะ มันคือจมให้เขาได้มันคือหักได้มันคือ มีการเว้าอยู่ผู้เดียวทางในพุ่น นั่นล่ะเฮาน่ะ แต่เฮาคุยกันเรียบร้อยแล้วค่อยเฮ็ดเอาออกมาทางกายกิริยาต่างๆ ถ้ามาถือเอาว่ากิริยาคือเฮานี่ เฮ็ดถูก เฮ็ดผิดเฮ็ดหยัง มันก็เป็นตามที่มือเฮ็ดตีนเฮ็ดเท่านั้นแล้วใจสิไปนำกายเบิดแต่นี่ถ้ากายเฮ็ดผิดใจนั่นเป็นสัมมาทิฏฐิ ใจที่เป็นความเป็นหนึ่งบ่โอนบ่เอียง ใจที่ตั้งอยู่ในความจริง มันจะออกมาบังคับกาย เด้อมันจะออกมาบังคับกายให้ทนได้อดได้ ถ้ากายอดได้ทนได้กายความลำบากไปแล้ว ใจนั่นจะได้เห็นของจริง ว่าโอ้มันบ่มีหยังตัวนี้ แค่ว่าเฮาบ่ยอมลำบากให้มันสุดซื่อๆ เหมือนแม่นั่งนี่นี่เฮาแบกหินนี่ ที่แรกมันแบกได้มันสิว่าแม่ มันมีหม่องวางหม่องเดียวนะคือหัวแม่หั่นล่ะ เอาลูกก็ว่าลูกแบกหินอยู่หั่นแต่ถ้ามันทุกข์โดนไปแล้วมันแบกไว้มันสิบ่ไหวนี่คือความลำบากแล้ว ลำบากถึงคักๆถึงเวลาวางมันจะได้วาง บ่ได้เกี่ยวกับความอยากบ่อยาก สุดท้ายทิ่มลงใส่แม่หั่นล่ะบ่มีแม่จ้อยเห็นบ่ นั่นคือความทนกับความลำบาก ถ้าลำบากถึงที่สุดแล้วแม่บ่มีรับรองมันทิ่มได้ลงได้หม่องเดียวหั่น เนี่ยน่ะปล่อยวางจังซี่ล่ะ ถ้ามันลำบากถึงที่สุดมันสิทับเจ้าของตายมันต้องวาง วางนั่นวางได้ลงหม่องเดียวคือหัวแม่หั่นน่ะ ถ้าผ่านความลำบากไป ที่สุดแล้วโอ้มันต้องวาง จะอยากจะคิดอีหยังจะเชื่อหยังมากกะยา ต้องวางวางนั่นสิบ่มีแม่แล้วที่ว่าเนี่ย แม่จะบ่มีเลย มีแต่ความโล่งความว่าง ที่เจ้าของสบายออกจากการถิ่มของหนักลงหั่น นี่ชีวิตของเฮาเป็นจังซี่ล่ะ แบกอยู่ยามแบกได้ หนักปานใดก็ว่าแบกไหว เพราะว่าสมมุติว่าตรงที่ว่างมันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นผู้นั้นเป็นผู้นี้ ให้คุณสมบัติว่าเขาเคยเฮ็ดอันนั้นให้เฮาเขาเคยจังซั่นจังซี่ ทั้งที่เว้าอยู่หั่นมันบ่มีอิหยังเลยน่ะยังมีขึ้นมาได้อยู่นี่ล่ะความจำทุกข์ก็เอามาแบกเอา ทน ความทน ความลำบากก็เอาไปใส่ผิดที่ เอาไปใส่หน้าที่ของกิเลส แทนที่จะเอามาใส่ในธรรมจักหน่อย นี่แบกหยังไว้เบิ่งเด้อ แม่กับแม่เถอะ ถึงเวลาตรงนั้นแล้ว มึงบ่แม่นไผแล้วกันละ เพราะมันต้องวางน่ะ บ่วางบ่ได้โลกนี่ อยากบ่อยากบ่เกี่ยว ฮอดเวลา มันสิเบ็บลงหั่นล่ะ แต่ขณะที่จะถิ่มน่ะ มันสิเริ่มปล่อยแล้ว จะบ่เสียดายว่านี่คือแม่ นี่คืออันนั้น คืออันนี้ ถิ่มเบ็บลง มันสิเห็นความสบายของเจ้าของที่แบกมาตลอดชีวิตทันทีเลย การแบกนั่นก็คือความฉุดรั้ง ความได้ คือความได้ต่างๆ ตามที่เฮาคิดเอา โดยที่เฮาบ่เห็นความเบียดเบียน บ่เห็นความไปเอารัดเอาเปรียบ บ่เห็นความลำบากของจิตใจผู้ที่ได้ยินได้ฟังได้แตะได้ต้อง พอถิ่มแล้ว อย่าไปถิ่มตอนที่มันเบิดลม เพราะถ้าเบิดลมแล้ว นั่นคือถิ่ม ถิ่มโดยบ่ได้ปัญญาหยังเลย ถิ่มบ่รอด แต่ถ้าเฮาถิ่มตอนนี้ หินก้อนนั้น ถิ่มแล้วกายนี่ยังเหลือ กายนี่ยังอยู่ มือตีนก็อยู่ครบ มันสิกลับมาพิจารณาว่า ฮู้ สบายขนาดเลย เนี่ย แต่ถ้าไปวางตอนที่ตาย วางพร้อมตายพร้อม จะเอาปัญญาไสมาว่ามันสบาย มันอันนั้น มันอันนี้ เพราะกายนั่นมันบ่มีแล้ว ถึงจำเป็นต้องมาเฮ็ดตอนกาย ตอนที่ยังบ่ตาย วางลงไปแล้วมันจะได้เห็นความสบายของร่างกาย ความว่างของจิตใจ ไผล่ะที่ซอยเฮาบัดนี้ คันบ่เรื่องของเฮาซอยเฮา เฮาซอยกาย ใจบ่ซอยกาย ใจตามอาการกาย ก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเขาเว้าให้กู กายนั่นเป็นกูจ้อย เห็นบ่ เขาจ่มให้กู เอา กายนั่นก็เป็นกูจ้อย บัดสุดท้ายคือเอาไปเผาแยกกัน ใจบ่ต้องปกป้องกายหลาย เขาเว้าให้ปั๊บ พิจารณาเลย เอา เขาเว้าให้กายเด้ล่ะ เขาเว้าให้เนื้อให้หนัง ให้กระดูก ให้ผม ให้ผ้าที่ใส่อยู่นี่ ใจข้างในนี่ต้องแยกออก แยกออก เบิ่งดูว่าเฮาตีแต่ละอย่างมาว่าหนักว่าเบาว่านั่นว่านี่ บางเทื่อว่าสิ่งนั้นลำบาก เฮ็ดแล้วมันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ มื้อนี้ยังหายใจอยู่คือเก่า เป็นตาตายมื้อนั้น เป็นตาตายขนาด จนว่าบางเทื่อถิ่มไปซื่อๆบ่เฮ็ด เหมือนจะตาย เหมือนใกล้ตาย เหมือนอันนั้น เหมือนอันนี้ มันบ่คือหยังดอก คืออันที่เฮาสมมุติเอาหั่นล่ะ เฮาอยากได้แบบใด เฮาสิสมมุติขึ้นมาทันทีเลย ได้นั่นถ้าใจมันบ่พอแล้ว มันสิสมมุติอิหยังขึ้นมาอีกเลย เห็นบ่ความลำบากที่ใจบ่เห็นจริง ถ้าใจเห็นจริงซะแล้ว ได้นั่น กะเฮาบ่มีหยังนี่แหละที่แรก ได้นั่นจะต้องบ่มีหน่อยบ่มีหลาย ได้นั่นจะเป็นการได้อย่างเดียว นะ ดีก็บ่มีได้ได้ เฮายังสิว่าได้หน่อยได้หลาย เนี่ย คือหลงแล้วนี่ หลงออกไปแล้ว หลงออกจากความจริงแล้ว ทั้งที่เมื่อกี้นี่บ่มีหยัง พอได้ปั๊บเกิดโลภะโทสะโมหะ โลภะคือรักโลภโกรธหลงขึ้นทันที เกิดความบ่พอ ก็ดีก็บ่มีอยู่นะ เห็นบ่ เฮาลืมเบิ่งว่าดีก็บ่มี ตอนนั้นบ่มีมันทุกข์ ตอนนี้มาคลายความทุกข์ออกเพราะมีตรงนี้ มีตรงนี้แล้วยังเอาสร้างทุกข์ขึ้นให้เจ้าของว่ามันบ่พอ หั่น ไปหน้าเรื่อย นี่ล่ะหินที่แบก มันก้อนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 คันเฮายังบ่วาง เฮาก็แคะออก ติ่งติ่งติ่งให้มันขูออกจักหน่อย <coughs> สิ่งที่พวกเฮายึดบ่วางก็ต้องวางมื้อสุดท้าย วางนั่นจะบ่ได้เตรียมตัวพร้อม จะบ่ได้ทำใจ จะบ่ได้ป้องกัน จะบ่ได้รักษาอิหยังเลย เพราะปุ๊บปั๊บเลย ขณะเฮาห่วงสิ่งใดอยู่ ฮักสิ่งใด แพงสิ่งใดอยู่ ให้คิดฮอดความตาย ถ้านอนคืนนี้ เฮารู้ได้จั่งใดว่าทุกการนอนเฮามันสิได้ตื่นขึ้น ไปเฮ็ดของที่ห่วง เอา เฮาเอาอิหยังมามั่นใจ เฮาถึงกล้าห่วงสิ่งนั้น ฮักสิ่งนี้ หวงอันนั้น แพงอันนี้ คือกล้าแท้ มั่นใจได้จั่งใด เอา เบิ่งดู ขนาดยังบ่ตายยังห่วง ห่วงแล้วยังได้ไปเฮ็ด เนี่ย ความจริงมันก็แจ้งจ่างป่างแล้ว ถ้าไปนอนของพวกนี้ มันสิไปไสคันบ่ไปหาตรงที่ห่วงนั่น ห่วงบ่ห่วงก็อย่า ฮอดเวลาดับ ดับลงไปทันทีเลย <coughs> เขาบ่ถามดิว่าแล้วล่ะบ่ ข้อยสิให้เจ้าตายแล้วดิ บ่มี เขานี่จะบ่เว้นธุระเรื่องของกรรม เรื่องของผู้ที่จะมาเอาลมหายใจนี่จะบ่ทอดธุระ มาฮอดเขาเฮ็ดหน้าที่เลย คือความตายนี่มาฮอดเฮาปุ๊บเขาดึงเลย ปุ๊ดเดียวขาดปุ๊ดเลย เขาจะบ่เคยมาถามหรอกว่า เจ้าพร้อมแล้วบ่ เจ้าบอกลูกบอกหลานแล้วบ่ บ่มี บ่มี ไม่ทอดธุระ หมายถึงบ่เลี่ยงธุระ แต่ของพวกเฮานี่เข้าหาธุระสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โอ้ย ค่อยเฮ็ดตรงนี้ก็ได้ดอก เฮ็ดอันนี้ก่อน หั่นน่ะ นี่คือมาทอดธุระ แต่ความตายคือความจริงนี่ เขาไม่ทอดธุระกับใครสิ่งใด เขามาฮอดปั๊บเขาเฮ็ดหน้าที่ทันทีเลย บ่เกี่ยวกับสิ่งใด เจ้าสิคาอิหยัง เจ้าสิรวย เจ้าสิทุกข์ เจ้าสิจน เจ้าสิมีอำนาจปานใด ข้อยมาฮอดพัวเลย นี่คือที่พระพุทธเจ้ากล่าวตรัสไว้ว่าไม่ทอดธุระเรื่องของจริง ถ้าเฮาจริงแล้ว เฮาเข้าหาธุระสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เฮาคือบ่จริงแบบนี้โลด ทอดธุระทำไม เนี่ย ถ้าอยากเห็นของจริง จริงมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่จริงแล้วมันสิเป็นการทอดธุระ ไปฮอดแล้วธุระอยู่ต่อหน้าต่อตา มันก็หาเรื่องสมมุติขึ้นมาหนีคือเก่า นั่นแสดงว่าหลง นั่นแสดงว่าของปลอม เพราะของจริงนี่ถ้าเจ็บ เคยเจ็บเล่นๆ บ่ เคยบ่ว่าเจ็บเล่นๆ เจ็บส่ำนี้ก็พอละ มันเจ็บหลายกว่านี้มันสิยาก นี่เคยมีบ่ เห็นบ่ว่าทุกข์มันเป็นของจริง มาปั๊บมันเป็นของจริง อาการนั่นอาการเดียวเลย แต่หลายเหตุการณ์ หลายสถานการณ์ก็มากระทบซื่อๆ แต่จริงลงไปเป็นความเจ็บความปวดอันเดียว จะเจ็บจะปวดด้วยอีหยังกะอย่า แต่ความเจ็บความปวดนั้นเป็นเจ็บเป็นปวดแบบเดียวอันเดียว ตั้งแต่มื้อเกิดฮอดมื้อนี้ และมื้อนี้จนฮอดมื้อตาย เป็นอันเดียว เฮาก็หลงว่าอันนั้นมาเฮ็ดให้เฮาเจ็บ อันนั้นมาเจ็บให้เฮาปวด อันนี้ปวดหน่อย อันนี้ปวดหลาย อันนี้เจ็บหน่อย อันนี้เจ็บหลาย เห็นบ่ความหลง หลงแล้วก็ไปตีสิ่งต่างๆ ว่าเขามาเฮ็ดให้เฮาหลาย เฮ็ดให้เฮาหน่อย ทั้งที่เฮาอยากได้หยังเฮาก็คิดขึ้นเอง มนุษย์เนี่ย ปุถุชนผู้ยังคลุกคลีคลุกเคล้าอยู่กับกิเลส เห็นบ่ กิเลสเขาก็บ่ได้เป็นกิเลสไว้ไปหยัง เฮาอยากไปคลุกไปเข้า ไปอยากไปเป็นอันเดียวกันกับเขา ผู้รู้แล้วเขาจะต้องบังคับกายบ่เฮ็ด ถ้าผู้ใดบอกว่ารู้แล้วยังเฮ็ดอยู่ ยังบ่รู้ นั่นยังหลง เพราะปล่อยเพราะวางบ่ได้ ถ้าผู้รู้ รู้แล้วเขาจะบ่เฮ็ดเลย หรือไปเฮ็ดเขาจะบ่เฮ็ดแบบเก่า เขาจะเฮ็ดในความพอดับพอดี ในความจริง เนี่ย อย่าอ้างตนว่าเป็นผู้รู้ ถ้ายังเฮ็ดอยู่ อย่าบอกว่าครูบารู้ ที่บ่ไปงานต่างๆ นี่ อย่าบอกว่ารู้เด้ ถ้าบุคคลอื่นมาเว้าแล้วเจ้าของเครียดนี่ มันต้องรับได้เบิดแล้ว ถึงเรียกว่าผู้รู้ ผู้รู้จะบ่ไปกระทบกระเทือนกับไผ เพราะเพิ่นรู้เบิดแล้วนั่น รับได้เบิดแล้วเพิ่นเคยทนกายความลำบากมาจนเป็นความบ่มีหยังแล้วผู้ใดที่มามีอิหยังกับเพิ่นเพิ่นบ่มีหยังแล้วบ่มีอิหยังแบบนี้ล่ะนี่ล่ะคือความว่างนี่ล่ะคือความบ่มีว่างจากสิ่งที่มีอยู่ว่างจากสิ่งที่ใช้อยู่ว่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ว่างจากสิ่งที่มาหาเฮาและออกไปว่างเบิดบ่เอาโทษเอาภัยบ่เอาบุญบ่เอาบาปพระพุทธเจ้าก็เลยวงเล็บมาให้ว่านี่เด้อให้ทุกท่านเอิ้นว่านิพพาน <coughs> สาธุ <coughs>